ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับนะ เราต้องเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองให้ได้ และต้องเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองอย่างมีสติและมีปัญญาและมีความสุขมีความสบายใจ นะครับอย่าเอาความทุกข์มาเป็นที่พึ่ง อย่าเอา ความไม่สบายใจมาเป็นที่พึ่งนะครับตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนคือเอาตนที่มีความสุขตนที่มีความสบายใจในชีวิตนะเป็นที่พึ่ง สิ่งที่อาจารย์ชัดพูดนะมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนนะรับรู้รับทราบกันอยู่แล้วแต่บางทีเรา อาจจะไม่ทันได้ วนกลับมาคิดเมื่อเราเจอปัญหาเราจะไม่ค่อยได้วนกลับมาคิดว่า เอ้ยถ้าเราเจอแบบนี้เราควรจะต้องทำแบบนี้นะ ถ้าเราเจอเรื่องนี้ปัญหานี้ความทุกข์นี้เฮ้ยเราต้องทำแบบนี้นะ บางทีทุกคนรู้หมดแหละครับ แต่วินาทีที่เราเจอปัญหาเราคิดไม่ออก เราคิดไม่ออก เอ๊ะมันจะต้องทำยังไงนะมันจะต้องอะไรยังไงนะอะไรยังไงนะจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้อะไร นะครับ แผ่เมตตาไว้ก่อนเราจะมีสติแผ่เมตตาไว้ก่อนเราจะมีสติ นะครับ ไม่ได้ไม่ดีก็แผ่เมตตาไว้ก่อนเลยนะแล้วเราจะมีสติแผ่เมตตาเพื่ออะไรเหมือนเรานั่งสมาธิแหละ ถ้าเรานั่งสมาธิกันเป็นประจำเราจะรู้เลยว่า การทำสมาธิจะทำให้เราใจเย็นและมีสติ คอยนึกออกว่าเราจะควรจะทำอะไรยังไง นะครับแต่บางคนที่ไม่ค่อยได้นั่งสมาธิบางคนที่ไม่ค่อยได้ ฝึกสมาธิอ่ะ มันจะนึกไม่ทันทันทีว่าจะต้องแก้ปัญหายังไงจะต้องหาทางออกยังไงให้กับชีวิตนะครับก็อาจารย์ชัดก็ใช้หลักของการภาวนานี่แหละ นะครับใช้หลักของการภาวนาบทแผ่เมตตานี่แหละมาให้แฟนเพจได้ปฏิบัติกันว่า นี่แหละคือการฝึก นะครับคือการฝึกสมาธิคือการฝึกปฏิบัติภาวนาให้เกิดสมาธิ